สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาไปไหว้พระที่วัดตะเคียน บางกรวย นนทบุรี วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาหลายร้อยปี ชาวบ้านจะเรียกขานกันอีกชื่อว่าเป็นวัดของหลวงปู่แย้ม หลวงปู่แย้มเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในเรื่องเครื่องรางของขลัง ที่วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้หลายจุดเลยนะครับ อุโบสถนับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ในวัด โบสถ์เป็นสถานที่ทำกิจของสงฆ์ บวชพระสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ปลุกเสกวัตถุมงคลหน้าองค์พระประธานองค์ใหญ่ที่อยู่ในโบสถ์ เช่นเดียวกับอุโบสถของวัดตะเคียน ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานพระพุทธโคดม ผนังทั้งสี่ด้านของอุโบสถมีภาพวาดประวัติพระพุทธเจ้าอันสวยงาม ประดับด้วยแสงไฟอันงดงามตระการตาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ด้านหน้าประตูภายในอุโบสถจะมีรูปของหลวงปู่แย้ม สิ่งที่พลาดไม่ได้นั้นก็คือการลอดใต้โบสถ์ ซึ่งเชื่อว่าการได้ลอดใต้โบสถ์นั้นจะเป็นสิริมงคลกับตัว ทางเข้าใต้โบสถ์ที่วัดตะเคียนจะเป็นทางเข้าทางปากเสือและออกทางปากมังกร เชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีทิ้งไป ด้านใต้โบสถ์ก็จะมีพระประจำวันเกิด และเดือนเกิดให้หยอดตู้ทำบุญกันได้นะครับ ภายในใต้โบสถ์เมื่อเราลงมาแล้วไม่มีความรู้สึกว่าร้อนเลยนะครับ กลับกันกับเย็นสบายมากเลยนะครับ ใต้โบสถ์ยังมีเรือของหลวงปู่แย้มที่ใช้ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ติดกับอุโบสถก็มีหลวงพ่อทันใจให้กราบไหว้ ขอพรกันนะครับ ส่วนทางด้านนี้คือวิหารหลวงพ่อธรรมจักร เป็นพระยืนประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวงพ่อธรรมจักร ศาลเจ้าแม่ประกายทองประกายมาศก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดตะเคียนแห่งนี้ มากราบสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่แย้มกันครับ ก่อนกลับก็แวะตลาดน้ำวัดตะเคียนหาอะไรทานกันก่อน ตลาดน้ำวัดตะเคียนเป็นตลาดน้ำเพียงไม่กี่แห่งที่ใกล้กรุงเทพ ที่เปิดขายของในวันธรรมดาด้วย แต่ถ้าจะมาวันธรรมดาก็ต้องทำใจ เพราะว่าของขายก็จะน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์ ตัวตลาดน้ำเป็นตลาดเล็กๆ มีร้านขายของอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ร้าน มีขายตั้งแต่ของเล่นเด็กจนถึงผักราคากำละห้าบาทสิบบาท ตลอดจนของกิน วันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่าพลาดพาครอบครัวมาทำบุญ และเดินเที่ยวตลาดน้ำกันนะครับ ผมขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ